เก่งมากทำงานร่วมกัน ช่วยกันทำมาหากิน
อันนี้อันนี้โปรโมทน้ำเขาแล้วนะ
กดหยุดดิ
ไม่รู้ก็
ยัง
ไม่รู้อ่านสำนวนเฉย
ไม่ เดี๋ยวรอแล้วเราจะได้กินกลับไป
ได้นะครับ
สืบเขาไหน
หมดแจง แจง โสดด้วย
พี่จะรู้ได้ไง
เอา
เออ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเองนี่หว่าเนี่ย
ขออะไรเก็บก็ต้อง
หมายว่าสมมติว่าเป็นสุดท้ายคือเงินเนี่ยถ้ามีคนเจอและในหนึ่งปีไม่มีคนมาพิสูจน์ได้ต้องไม่มีคนเจอ
ก็ตามข้อกฎหมายกฎหมายแต่ปัญหากว่านั้นกว่านั้น
มันมี มัน พี่ของล่าง
ข้างล่าง ข้างล่างเลยข้างล่าง
ข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่างดีๆเด้อ
ข้างล่างข้างล่างพี่
แล้วเราจะจบบันไดกันนะครับ
ข้างล่างก่อนข้างล่างก่อน
ไม่ต้อง
ข้างล่างเลยข้างล่าง
ข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่างดีๆเด้อ
ข้างล่างข้างล่างพี่
แล้วเราจะจบบันไดกันนะครับ
คือจริงๆจะไม่ให้สัมภาษณ์นะครับเพราะเหนื่อยมากแล้วก็แต่งตัว นะครับหนึ่งก็คือหลักหลักหลัก
ครับพี่
หลักหลักก็คือมาเรื่องของลายมือชื่อนะครับ แล้วก็ตรวจ ดี เอ็น เอ ไม่ต้องครับไม่นานห้านาทีนะครับต้องเห็นใจพี่ด้วยนะครับ
พี่วันนี้มาทำอะไรบ้าง
เรื่องที่สองนะครับ ก็คือมาทบทวนกันคำให้การเดิม นะครับเป็นหลักแล้วก็ขยาย แล้วก็ ให้เห็นที่มาของว่าเงินก้อนนี้มาจากไหน นะครับก็มีหลักฐานไม่มากเพราะว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นนานพอสมควรห้าหกปี ประเด็นที่สาม นะครับ ที่อาจจะต้องมาเพิ่มเติมอีกไม่รู้เมื่อไหร่เพราะของพี่เป็นจุด เริ่มต้นที่ต้องกระจายไปสอบคนที่เกี่ยวข้องหลักฐานที่เกี่ยวข้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ พี่เดินมาถึงจุดนี้ที่จะบอกพวกเราน้องๆทุกคนนะครับ ว่า มาถึงวันนี้แล้ว ถ้าเงินนี้ไม่ใช่ของพี่ พี่ก็มีทางเลือกชัดเจนหนึ่งเรื่องก็คือต้องติดคุก เพราะให้ความเท็จกับเจ้าหน้าที่นะครับ สองถ้าเงินนี้ เป็นเงินของพี่ และเป็นเงินที่ผิดกฎหมายพี่ก็ติดคุก ชีวิตพี่ ต้องยืนยันพี่เป็นทนายก่อนที่จะเป็นนักกฎหมายก่อนที่จะมาพี่ต้องมีหลักฐานว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่จึงกล้ามาวันนี้นะครับขอบคุณถ้ามีอะไรค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เหมือนหลักฐานที่เอามาก็คือมีกล่องใช่ไหมที่เอาถ่ายไว้นะ
นี่นะครับ
จากใจที่ทำเรียนกูพักการเมืองที่ตรวจสอบเลย
กังวลไหมฮะไม่มีอะไรกังวลเนาะ
พี่คะพี่ต้องยื่นเอกสารที่ปปชด้วยไหมคะพี่
ระวังระวังระวังเหยียบกันเอง
เอาโอเคนี่แหละมาที่นี่ก็หนักแล้วครับพี่ไม่ไม่รู้
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ให้เห็นที่มาของว่าเงินก้อนนี้มาจากไหน นะครับก็มีหลักฐานไม่มากเพราะว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นนานพอสมควรห้าหกปี ประเด็นที่สาม นะครับ ที่อาจจะต้องมาเพิ่มเติมอีกไม่รู้เมื่อไหร่เพราะของพี่เป็นจุด เริ่มต้นที่ต้องกระจายไปสอบคนที่เกี่ยวข้องหลักฐานที่เกี่ยวข้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ พี่เดินมาถึงจุดนี้ที่จะบอกพวกเราน้องๆทุกคนนะครับ ว่า มาถึงวันนี้แล้ว ถ้าเงินนี้ไม่ใช่ของพี่ พี่ก็มีทางเลือกชัดเจนหนึ่งเรื่องก็คือต้องติดคุก เพราะให้ความเท็จกับเจ้าหน้าที่นะครับ สองถ้าเงินนี้ เป็นเงินของพี่และเป็นเงินที่ผิดกฎหมายพี่ก็ติดคุก ชีวิตพี่ ต้องยืนยันพี่เป็นทนายก่อนที่จะเป็นนักกฎหมาย ก่อนที่จะมาพี่ต้องมีหลักฐานว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่จึงกล้ามาวันนี้นะครับขอบคุณถ้ามีอะไรค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เหมือนหลักฐานที่เอามาก็คือมีกล่องใช่ไหมพี่ที่เราถ่ายเก็บไว้หน้าคือหลักฐานเลยใช่ไหมครับ
อยู่นี่แหละครับ
ไม่หนักใจใช่ไหมคะ
พรุ่งนี้พรรคประชาชนเขาจะไปยื่นเรื่องตรวจสอบเงินนะครับพี่
จากใจที่ทำเองตัวพรรคการเมืองที่ตรวจสอบเลยนะครับ
กังวลไหมครับไม่มีอะไรกังวลเนาะ
ของงาน เอาแค่นี้แหละมาที่นี่ก็หนักแล้วครับที่อื่นยังไม่ยังไม่รู้ว่าใครจะให้ไปตรงไหนก็ว่ากันนะครับ ครับ อย่าอย่าขึ้นไปดักที่ตรงนั้นนะ ส่งส่งที่แค่บันไดก็พอนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับเรื่องเงินเรื่องเงินสามล้านที่อยู่ในห้องนะครับ
อย่าอย่าขึ้นไปดักที่ตรงนั้นนะ ส่งส่งพี่แค่บันไดก็พอนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ครับเงินเงินเงินสามล้านที่อยู่ในห้องนะครับ